สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถยนต์เข้าใหม่ของทาง Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ วันนี้แอดมินหนุ่มพามาตรวจสภาพรถยนต์มือสองนะครับ ก่อนที่จะตั้งขายนะ คันนี้เป็น Mazda CX-3 นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น S ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สำหรับรุ่นสำหรับคันนี้นะครับ ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นป้ายแดงเนี่ยก็ต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่แต่ถ้าสำหรับรถมือสองก็ไม่ต้องเพิ่มนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับ CX-3 เนี่ย ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Skyactiv นะครับ ได้ในเรื่องของเอ่อขับขี่แบบคล่องตัวนะครับ ก็แอดมินขับมานะ มันมากคันนี้ โอเคครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ขาวใสๆนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นลูกแก้วเหมือนกันนะ กระจังหน้านะครับ สวยๆกริบๆเลยนี่ ให้ดูขอบเราก็มารีวิวกัน โอเคครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า ล้อแม็กนะครับ ติดรถมาเป็นขอบสิบ สิบแปดนะคันนี้ ยางนะครับ สัปดาห์ที่หกปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เนื้อยาง เนื้อยางโอเคเลยนะครับ นี่ ใช้ได้อีกยาวนะคันนี้ โอเค ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผม หลังคาสวยๆกริบๆนะครับ ไม่มีติ๊กกงติ๊กเกอร์อะไรนะ ไม่ลอกไม่ ไม่ลายเลย พร้อมใช้งานครับ ในส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับผมเปิดเข้ามาชมภายในโหคันนี้สวยกริบเลยนะ เป็นเบาะหนังกลับด้วยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปสตาร์ทกันดีกว่า โอเค คันนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ สองร้อยกว่าโลนะครับ ในส่วนตรงขวามือก็จะเป็นแรงนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Heads Up Display นะครับ บอกมาตรวัดความเร็วนะครับผม
S connected.
ตัวนี้ก็จะมี Navi มาให้ด้วยนะ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธ ฟังพงฟังเพลงอะไรก็ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับผม Airbag สองจุดนะครับ ก็ อันนี้เป็น book service นะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันนิดนึงดีกว่า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังโรงงานทั้งคันนะครับ ไม่ลอกไม่ลายนะ สวยๆเลย สภาพโอเคครับ เก็บไว้ แอดมินเก็บไว้ให้ทั้งหมดนะ ว่าลูกค้าเคยเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ หลักๆเราก็จะมาดูเล่มนี้นะครับ รถเซอร์วิสศูนย์ทุกระยะนะ เปี้ยเลยคันนี้ ตั้งแต่เข้าศูนย์มานะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ยาวมาเลย จนถึงแสน แสนสองนะ อ่ะ คันนี้ โอเค ลำดับเดียวนะครับผม นี่ เป็น Mazda สาม นะครับ CX-3 ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ซื้อกับไฟแนนซ์มาแล้วก็ ขออนุญาตปิดชื่อนะ นี่ จัดไฟแนนซ์กับทิสโก้นะครับผม พอจัดเสร็จปุ๊บก็โอนมาเป็นชื่อเจ้าของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตรวจหน้า สิบแปด กัน อ่ะ นี่นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับผมไม่รถไม่เคยกลับสีมานะ อันนี้ก็ผ่อนเสร็จปุ๊บก็โอนโอนชื่อจากทิสโก้มาเป็นเจ้าของรถเลย ก็ไม่มีอะไรครับคันนี้รถรถสวยเล่มสวยครับผม ในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งซ้ายความเย็นนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นฮีเตอร์นะโอเค ในส่วนของซอกข้างนะครับ ประตู ฝั่งนี้ สวยกริบเลยนะ แหม่กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสอะนะครับ ไม่มีเบียดมานะ ฝั่งขวานะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆนะครับ อันนี้ถ่ายทุกจุดเลยนะนี่ ประตูหลังขวามือนะครับ ประตูเดิมไม่เคยถอดนะ ด้านของแป้นคันเร่งอะไรต่อ นะครับ คือถ้าถ้าเกิดแอดมินถ่ายอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเกิดคันไหนมีสนงสนิมมีอะไรอาจก็อาจจะมี ลุยน้ำรถรถที่ผ่านการลุยน้ำหรือน้ำเข้าที่จะมีสนิมมาบ้างนะครับผม มาดูในส่วนของ ประตูแถวสองนะครับ นี่ เบาะหนังนะครับ ตรงกลางเป็นหนังกลับเป็นอาคันทาร่าด้วยนะ แล้วก็ ก็สวยๆครับ รถก็ไม่มีอะไร น่าใช้งานเลยคันนี้ ดำตัดแดงนะครับอ่า โอเค มาดูท้ายท้ายรถกันนิดนึงนะครับ สำหรับ CX-3 รุ่นนี้นะ ออกสองท่อนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สี่จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังออกที่หน้าจอด้วยนะ เรามาดูท้ายรถกันเลยดีกว่า นี่เปิดมาแล้วนะครับ ตรวจท้ายรถกันนะ น็อตฝากระโปรงนะครับ ยังไม่ยังไม่เคยถอดนะครับ ไม่มีชนนะ เดิมเดิมกริบกริบนะคันนี้นี่ ซอกต่างๆนะครับ มีถาดท้ายมาให้นะครับ เปิดมาดูยางอะไหล่กันยางอะไหล่ครบแม่แรงครบนะครับ นี่ การันตีความชัวร์ครับ ด้านท้ายรถสวยไม่ชนแน่นอน อาจจะเราวนไปฝั่ง ประตูหลัง คนนั่งนะ นะครับ เบาะแผงประตู สวยครับ firm เลยคันนี้ น็อตซอกต่างๆนะครับ นี่ถ่ายกันชัวร์ๆกริบๆแบบนี้ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ประตูฝั่งนี้นะครับ ให้ดู นะ แข็งปักเลยนะ ปกติแอดมินไม่ค่อยอยากฉีกอะกลัวยางมันขาดแต่ก็ให้ดูดีกว่า ครับนี่ เดิมๆสวยๆนะ โอเค แต่ว่า ฝั่งประตูด้านหน้านะ พลาสติกชิ้นนี้เคยแกะมาแล้วนะครับมีทำสีมาชิ้นหนึ่งนะคันนี้ แต่โดยรวมโครงสร้างหลักก็สวยงามครับปกติ อ่ะเดี๋ยวมาดู ด้านฝากระโปรงกันกันนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเป็นโลโก้มาสด้านะ มีมอกนะครับ แต่ว่าเคยถอดทำสีมานะครับนี่ มีถอดทำสีมาแล้วนะฝากระโปรงแต่ว่าไม่เข้าตัวถังหลักนะ ตัวถังตัวถังหลักดูข้างในนะครับน็อตยังน็อตยังเดิมอาร์คยังเดิมนะครับนี่ เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์ครับผม พลาสติกชิ้นหน้าสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์หม้อน้ำทุกอย่างอยู่ครบนะ ดูฝั่งนี้บ้าง ประตูฝั่งซ้ายนะครับ อ๋อ ที่แอดมินบอกว่าตรงนี้มีแกะทำสีนะแต่ว่าไม่ได้เบียดแรงนะครับไม่ถึงโครงสร้างหลักนะเพราะว่าเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมอ่า ก็ รถเช็คระยะมาให้แล้วนะครับ นี่น้ำมันเครื่องใสๆแบบนี้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับพร้อมส่งมอบให้ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับผม ป้ายแดงเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แต่วันนี้ CX-3 ที่ Prostar Auto Car88 นะครับขอเสนอราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้ยราคาเหมือนแบบรถเก๋งเล็กอะ น่าใช้เลยนะครับคันนี้ อ่า มีตรงไหนเพิ่มเติมยังไงก็ละ ทักแชทมาใน inbox ข้อความของทางเพจได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินส่งรูป รูปถ่ายทุกชิ้นทุกส่วนให้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ